เห็นข้อความนี้ก็น่าคิดดีนะ เขาบอกว่าอย่าเห็นคนอื่นสำคัญกว่าคนในครอบครัวเพราะวันใดที่เราเหลือแต่ตัวก็จะมีแต่คนในครอบครัวนั่นแหละที่เห็นหัวเราแต่บางครอบครัวก็แสนเศร้า บางทีคนที่ย่ำยีซ้ำเติมเรากลับกลายเป็นคนในครอบครัว บางทีก็เป็นอย่างนี้จริงๆนะ เก่งเหลือเกินกับคนในบ้านเนี่ยเก่งเหลือเกินกับพี่กับน้องเนี่ยเก่งเหลือเกินกับพ่อกับแม่ ไอ้ทีคนอื่นไม่เห็นจะเก่ง ถูกเขารังแกจากคนโน้นคนนี้ไม่เห็นจะไปเก่งกับเขาเก่งเหลือเกินกับการเอาเปรียบพี่เอาเปรียบน้องย่ำยีซ้ำเติมพี่น้อง มันก็แปลก แต่มันก็คงไม่แปลกถ้าเราพิจารณาเรื่องกรรมว่าแม้แต่พระเทวทัตเนี่ย ดูซิว่า จองเวรพระพุทธเจ้ามากี่ภพกี่ชาติแม้ในชาติสุดท้ายของพระพุทธเจ้าพระเทวทัตยังมาเกิดเป็นพี่เขยของเจ้าชายสิทธัตถะ ยังมาอยู่ใกล้ขนาดนั้น นะด้วยความอาฆาตจองเวรคือมันไม่ใช่ว่าเราฝ่ายเดียวที่จะไม่เล่นกับเขาแต่ถ้าเขายังคิดจะเล่นต่อ เขาก็ยังเอาอะไรมาปาเอาก้อนหินมาปากระจกบ้านเราอยู่ดีทั้งที่เราปิดบ้านนอนแล้วเราไม่วุ่นวายกับเขาเนี่ย ยกตัวอย่างด้วยแบบนี้ว่าเรานอนแล้วพอจบแต่ถ้าเขาไม่จบก็ต้องเตรียมรับแบบนี้ด้วยนะ และบางทีจะใครล่ะเจ้ากรรมนายเวร ที่จองเวรกันมาก็บางทีก็มาในรูปของพี่น้องมาในรูปของพ่อแม่ก็จองเวรกันไปแบบนี้งั้นเราเอาเหตุการณ์เนี้ยมา ละลายเสียเลยดีกว่า นะทะเลาะกันดีนักใจเรารู้สึกไม่ดีกับเขาเขาไม่ดีกับเราเราเติมเมตตาเติมเมตตาเติมเมตตาไม่เล่นเกมนี้ต่อ หรือถ้าใครจะเล่นต่อก็แล้วแต่มันก็ทุกข์กันไปยันตายแบบนี้กี่ภพกี่ชาติก็ไม่รู้แต่ถ้าเราไม่คิดจะเล่นต่อก็ต้องเติมเมตตา นะเมื่อร้ายมาร้อนมาพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าต้องเมตตาเมตตาให้มาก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 ซะจนใจดวงเนี้ย มันไม่มีพื้นที่ที่จะให้ความเป็นอคติความคิดจะย่ำยีเหยียบย่ำซ้ำเติมทะเลาะเบาะแว้งมันอยู่ในใจมันจะไม่มีพื้นที่อยู่ งั้นถ้าเราได้ฝึกแบบนี้บ่อยๆซ้ำๆอาศัยเหตุการณ์นี้แหละ นะมันจะได้จบกันสักทีไม่งั้นมันก็ไม่จบไงมันก็เป็นเชื้อของมันมันก็จองเวรกันไป สุดท้ายพระเทวทัตก็ลงนรกอเวจีเพราะจองเวรไม่เลิกอ่ะพระพุทธเจ้าเลิกแล้วจบ ยอมหน่อยบางทีเราก็ยอมนอนหลับแล้วก็ไม่ไปยุ่งกับเขาก้อนหินมาขว้างบ้านเราก็แจ้งตำรวจนะตามกฎหมายบ้านเมืองไปแต่อย่าไปใช้สารเตี้ยไปใช้ความรุนแรงอะไรต่างๆอันนี้ยกตัวอย่างนะแต่เพื่อเปรียบเทียบว่า เราพอเถอะ บางทีก็เก่งเหลือเกินกับพี่กับน้องไม่ใช่คนไกลตัวเลยใกล้ๆนี่แหละเหยียบดีนักเหยียบหัวจมดินเลยทีเดียวแหละ นะเขาจึงบอกว่า นะอย่าเห็นใครสำคัญกว่าคนในครอบครัว เพราะวันใดที่เราเหลือแต่ตัวก็จะมีแต่คนในครอบครัวนั่นแหละที่เห็นหัวเรา แต่มันก็อาจจะ แสนเศร้าเพราะว่าบางทีคนที่ย่ำยีซ้ำเติมเรามันก็ไอ้คนในครอบครัวนั่นแหละ แต่เราเอาอาศัยเหตุการณ์นี้มา ไม่เล่นเกมกรรมนี้ต่อให้มันจบกันไป มาฝึกใจกันดีกว่านะโยมนะฝึกใจให้เมตตาเต็มหัวอกหัวใจจะได้ไม่ต้อง ไปเจอลุงข้างบ้านป้าข้างบ้าน ไม่ใช่ป้าข้างบ้านเนี่ยไอ้น้องสาวน้องชายพี่สาวพี่ชายพี่เขยนี่แหละ วุ่นวายกันอยู่ตรงนี้อีลุงตุงนังกันอยู่นะก็ขอเจริญพรเป็นกำลังใจกับข้อคิดเล็กๆน้อยๆเจริญพร